เนี่ยเราแต่งเดิมๆเนี่ยแต่งซ้ำๆนะแล้วก็ทำให้ชำนาญด้วยนะอ่าสวัสดีครับอั๋นอีซูซุครับ ก็อยู่ในคลิปนี้กับอันอีกเหมือนเดิมแล้วก็เจ้า All New Isuzu MU-X คันนี้นะ Elegant หนึ่งจุดเก้า สีขาวมุกโดโลไมต์ปี สองพันยี่สิบสี่ หล่อๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าชุดแต่งเนี่ยนะลงให้กับเจ้า All New MU-X Elegant คันนี้ชุดนี้เห็นบ่อย นะ Emperor Sport ยี่สิบเอ็ด ชิ้น แล้วก็อ่านก็รีวิวให้ชมอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นฮิตมากนะครับทำบ่อยแต่งบ่อยนะครับอ่ะรุ่นรถ Elegant หนึ่งจุดเก้า ตอนนี้ราคาเหมือนเดิมนะ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ขาวมุกนะแต่ถ้าราคาสีเมทัลลิกทั่วไปก็ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะอันนี้ข้ามไปเรื่องของราคาตัวรถเหมือนเดิมนะครับชุดแต่งเซตนี้นะครับ คันนี้นะเอาระบุแค่คันนี้คันนี้ผมแถมให้คันนี้แถมให้ในโปรโมชั่นตอนนี้ใครสั่งจองตอนนี้ใครอยากได้รถ MU-X ตอนนี้นะครับอยากได้ชุดแต่งแบบนี้แถมให้เห็นรีวิวบ่อยเห็นนั้นแต่งบ่อยชอบแบบนี้จัดให้แบบนี้เลยยี่สิบเอ็ดชิ้นเต็มๆชุดนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาไล่รอบคันกันเหมือนเดิมว่าเราแต่งชุดเนี้ยมีชิ้นไหนบ้างอีกเหมือนเดิมนะครับก็ด้านหน้านี่แหละครับ สติกเกอร์ฝากระโปรง Emperor นะครับ Emperor ชิ้นเดิมนะฮะเปลี่ยนสไตล์โลโก้ใหม่เปลี่ยนรูปแบบสติกเกอร์ใหม่อ่าสวยขึ้นนะมี curve มากขึ้นมีรูปทรงเนียนขึ้นนะเพราะมันเป็นเวอร์ชันที่ถูกปรับมาบ่อยๆนะครับปรับมาตามการใช้งานแล้วก็ตามกระแสนิยมตามรูปแบบตามเวอร์ชันแล้วกันนะฮะอ่าครอบกระจังหน้ามีอีกครอบกระจังหน้าเป็นสีดำนะสีดำเงานะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้นนะครับใส่สี่ชิ้นเนี่ยครอบหมดเลยกระจังหน้าที่เป็นแมกนีไทตัวเดิมอ่ะนะครับครอบให้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะฮะที่เป็นสีตัวทางสแตนนะครับครอบให้หมดเลยเป็นสีดำเงาแล้วก็มีขีดสติกเกอร์สีแดงนะครับสีแดงเนี่ยเป็นสติกเกอร์นะ สีแดงที่เป็นเส้นเป็นสติกเกอร์ครับ นะสี่ชิ้นด้านหน้าบริเวณกระจังนะครับคือกระจังหน้าเดิมอ่ะจริงๆถ้าใครชอบแบบเดิมเนี่ยเราไม่ต้องครอบก็ได้นะ ก็เป็นโครเมียมแล้วก็ตัดด้วยสี แมกนีไทตัวเดิมนะครับในโคมของกระจังหน้าและถ้าใครอยากได้เต็มเซตชุดแต่งแบบนี้เราก็เติมไปเลยครับทั้งหมดเลยนะครับพอกระจังหน้าเติมเสร็จแล้วนะครับไล่ลงมาเนี่ยมันจะเป็นส่วนของ กันชนด้านหน้าเนี่ยของเดิมแต่ ด้านล่างตั้งแต่บริเวณซีลยางลงมาเป็นสเกิร์ตทั้งหมดเลยนะครับสเกิร์ตชุด Emperor Sport ใส่ไฟเลี้ยวมาให้นะฮะใส่ไฟเลี้ยวมาให้บริเวณเนี้ยที่ผมเปิดไว้ให้นะครับจริงๆแล้วมันจะเป็นไฟ daytime หรือไฟส่องสว่างเวลากลางวันเวลาที่เราเปิดสตาร์ทปกตินะครับแต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับมันก็จะวิ่งให้แบบนี้ นะฮะ อันนี้เป็นเป็นเป็นเซต ที่เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดจากค่ายคาโต้แล้วก็เป็นเซต Emperor Sport นะฮะ อ่ะด้านล่างลงมามันก็จะมีไฮไลท์สีดำเงาแล้วก็ไล่มาที่โคมไฟตัดหมอกซึ่งเป็นดำเงาเหมือนกันนะครับ ตัดมาให้นะฮะ รูปทรงสวยขึ้นนะฮะรูปแบบที่ตกแต่งมาสวยขึ้นนะครับมีชายด้านล่างเพิ่มสีแดงเข้ามาให้นะครับเพิ่มสีแดงบริเวณตรงตรงนี้นะสองข้างเข้ามาให้แล้วก็ตัดด้วยตัว ที่เป็น ชายด้านล่างที่สร้าง curve ขึ้นมาให้นะฮะพร้อมกับตัวโลโก้นะฮะคาโต้ Accessory ก็ยังอยู่นะครับเหมือนเดิมนะครับชื่อแบรนด์นะครับของเซตนี้คาโต้ทำทำหลายหลายชิ้นนะหลายเวอร์ชันนะครับมีทั้งตัว พิกอัพเองแล้วก็ตัวที่เป็น All New Isuzu MU-X อีกเหมือนกันนะครับอีกประมาณ สี่ชุดที่ถูกใส่มาตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดที่แบบว่าเราไม่ได้เติมชุดแต่งเยอะนะครับเป็นชิ้นเล็กๆนะดูไม่เปลี่ยนมิติเยอะก็มีนะครับส่วนชิ้นชุดที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เยอะที่สุดก็จะเป็นชุดนี้แหละครับ Emperor Sport เป็นชุดเต็มของเขาเลยนะครับจริงๆสิ่งที่มันสวยงามแล้วก็โดดเด่นก็ตรงนี้แหละครับที่มีไฟลักษณะทรงไฟวิ่งแบบนี้นะครับหรือเราเรียกกันเนี่ยที่แบบติดปากเลยหน้าใหม่ไฟวิ่งก็บอกเลยชุดนี้แหละหน้าใหม่ไฟวิ่งนะครับเออสวยๆแบบนี้วิ่งแบบนี้เลยเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับแต่ตอนนี้ผมเปิดไฟฉุกเฉินไว้อยู่นะครับมันก็จะกระพริบตามไฟเลี้ยวหลักที่อยู่ในโคมไฟตัวรถนั่นเองนะครับ เรือแกนหน้าเขาเหมือนตัวท็อปนะเรือแกนหน้าเหมือนตัวท็อปเลยฮะ อ่าอ่าชุดแต่งเนี่ยไล่มาด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อเหมือนเดิมครับคิ้วล้อดำเงานะครับใส่มาให้ เห็น curve ตรงนี้ไหมเป็น curve ต่อ ระหว่างสเกิร์ตหน้าแล้วก็ ตัวคิ้วล้อนะครับ ใส่เป็น curve เป็นเป็นชุดมาเลยของคาโต้เลยชุดนี้นะครับใส่มาให้ โคมกระจกไม่ได้แปะอะไรนะ ชุดแต่งไม่มีโคมกระจกแปะนะครับไม่มีไม่มีครอบเลยแต่บริเวณประตูของนะ ของตัวรถมี กาบประตูมาให้นะครับกาบประตูซึ่งเป็นสีดำสีดำเนี่ยจะเป็นรายละเอียดแบบมีทิกหน่อยเป็นสีดำระเบิดมันจะเป็นพื้นหยาบๆหน่อยนะครับแล้วก็ไฮไลท์สีแดงมานะฮะจริงๆไฮไลท์แดงไม่ว่าจะเป็นตัว กาบประตูหรือว่ากันชนด้านหน้านะครับหรือว่าสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ย ใครไม่เอาสีแดงก็แจ้งได้นะเขา wrap ให้เป็นสี two-tone ก็ได้ใครอยากได้แบบว่า ดำขาวเฉยๆอย่างเงี้ยรถสีขาวแล้วสเกิร์ตตัดดำเงามาเอาแค่สองสีก็พอก็ได้เหมือนกันนะครับมีหลายๆเคสที่ผมทำให้แล้วก็ข้อบันไดข้างที่มีมาให้นะครับมีมาให้กับชุดเลยเนี่ยฮะ ก็ข้อบันไดข้างไปหมดเลยแล้วก็มีไฟทับทิมบริเวณด้านข้างของตัวบันได มาให้ด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับชุด Emperor ตัวที่เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น Emperor Sport นะครับแล้วก็ คิ้วล้อนะด้านท้ายนะครับคิ้วใหญ่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็เป็นทรงทรงทรงฮิตตอนนี้คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดสเกิร์ตต้องบอกว่าเซตนี้หมดเลยนะครับจริงๆที่เนี่ยแหละก็คือที่แรกๆที่ ค่ายคาโต้แล้วก็เซต Emperor ลงชุดแรกๆเลยด้วยซ้ำนะครับอ้าวคาดเอวตัวนี้นะครับตอนนี้ผมยังไม่เปิดไฟนะครับผมยังไม่เปิดไฟซึ่งตรงบริเวณเส้นนี้ จะมีไฟหรี่นะและมีไฟเบรกด้วยอยู่ในตัวนะครับใครไม่อยากได้ไฟเบรกใช้แค่ไฟหรี่อย่างเดียวก็ได้นะครับมีอยู่ในตัวนะครับเป็น two-tone นะครับครอบมาตั้งแต่ด้านบนถึงด้านล่างนะครับตัดชั้นก็คือสีขาวด้านบนหลอดไฟแล้วก็ด้านล่างที่เป็นสีดำเงาแบบนี้สติกเกอร์ Emperor ก็ติดไว้ให้อยู่บริเวณนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูหน่อยดีกว่าเราจะได้เห็นภาพว่าตัวชุดไฟเวลาไฟหรี่ติดมันจะเป็นเส้นลักษณะแบบไหนนะครับ อ่ะมันก็จะติดขึ้นมาลักษณะประมาณนี้แต่ถ้าเราเหยียบเบรกนะครับไฟก็จะเข้มขึ้นนะครับก็เป็นสีแดงเหมือนกับดวงไฟที่เราเหยียบเบรกนั่นเองสว่างขึ้นแดงขึ้นนะครับ บริเวณเส้นตรงนี้เลยเนี่ยฮะเส้นยาวทั้งหมดเลยเป็น แอล อี ดี ครับ นะครับแปะไว้ที่บริเวณ ฝาท้ายนะครับที่เป็นระบบไฟฟ้าอยู่แล้วของ Elegant นะครับอ่ะด้านบนมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับชิ้นเล็กสปอยเลอร์สีดำ piano black นะครับสีดำเงานั่นเองนะครับสวยๆครอบไปนิดเดียวเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนมิติของตัวรถนิดเดียวเพราะว่า พื้นของอตัวที่เป็นสปอยเลอร์มันจะอยู่แค่บริเวณดวงไฟเบรกดวงที่สามดวงบนเนี่ยแหละนะครับ สวยๆนะครับ จริงๆเปลี่ยนคาดเอวได้นะ ใครอยากได้คาดเอวที่เป็นเวอร์ชันแรกก็เปลี่ยนได้นะครับมันจะมีโลโก้ที่เป็น MU-X แปะมาให้นะครับแล้วก็เซตนี้ก็คือเวอร์ชันล่าสุดเวอร์ชันที่สองที่เป็น Emperor Sport นะครับแล้วมีไฟหรี่แล้วมีไฟเบรกอยู่ในตัวนะครับอ่ะ นี่กันรอยด้านท้ายนะครับสีดำแล้วก็มีลายรังผึ้งมาให้นะครับเป็นสีดำที่เป็นสีดำระเบิดนั่นแหละสีดำหยาบๆนิดนึงนะครับ เวลาเราลูบบริเวณพื้นผิวเนี่ยมันจะเป็นสีดำกันลื่นหรือแบบว่าสีดำแบบว่าหยาบๆหน่อยอ่าเราเรียกว่าสีดำระเบิดแล้วก็มีแปะโลโก้ไป MU-X นะครับคาโต้ไฮไลท์สีแดงใส่มาให้ใครอยากได้สีดำหมดเลยก็สั่งได้เลยสั่งกันได้เลยเดี๋ยวสั่งโรงงานให้อันนี้ไม่มีปัญหาครับนะชิ้นล่างสุดนะครับก็จะมีเรื่องของสเกิร์ตชุดใหญ่เลยทั้งหมดนะครับใส่ทรงมาให้เป็นท่อเหลี่ยมใครอยากได้ท่อกลมบอกได้นะครับเปลี่ยนท่อกลมใส่ได้นะครับรูปแบบมีอยู่สองรูปแบบในเรื่องของ Emperor Sport ที่เป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านท้ายนะครับใส่ท่อกลมก็ได้ท่อเหลี่ยมก็ได้นะฮะบริเวณของ step sensor นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะก็เว้นช่องไว้ให้นะครับใช้งานได้เหมือนเดิมสติกเกอร์ Emperor ก็แปะไว้ที่กันชนด้านท้ายใครไม่อยากแปะก็ได้แต่ว่าแปะมันก็ทำให้ตัวสเกิร์ตมันมีสีสันมากขึ้นนะครับไฟเบรกหรือว่าไฟไม่ใช่ไฟเบรกไฟทับทิมอ่าที่มากับชุดสเกิร์ตใส่มาให้นะครับ เวลาใส่สเกิร์ตด้านท้ายมองไม่เห็นล้อยางอะไหล่เลยไหม มองไม่เห็นเลยนะครับล้อยางอะไหล่ MU-X อยู่ด้านล่างไม่ได้อยู่ในตัวรถนะอยู่ด้านล่างนะครับเนี่ย พอใส่สเกิร์ตแล้วเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับ มองไม่เห็นล้อยางอะไหล่แล้วก็ปลายท่อที่เรามองไม่เห็นปลายท่อคันนี้ใส่ด้วยนะปลายท่อเวลาที่เราใส่สเกิร์ตมันจะมีปลายท่อที่เอาอากาศพุ่งลงด้านล่างไม่ให้มันปะทะตัวชายสเกิร์ตนะฮะ มากับชุดแต่งนะครับค่ายชุดแต่งทำให้นะครับนี่ก็เป็นทั้งหมด ชุดแต่ง นะทรงฮิตเลยที่บอกว่าหลายๆคันชอบแบบนี้ก็เราแต่งบ่อยๆก็แบบนี้ชิ้นแบบนี้นะครับก็จะมาอัปเดตกันให้ให้ให้ชมนะครับก็คันนี้เอาจริงๆแล้วถ้าเจาะลายคันเลยคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท Elegant หนึ่งจุดเก้า สีขาวมุก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนี่คือ ออกรถนะครับเงินออกรถแล้วก็ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย เองนะครับคันนี้นะฮะอันนี้รับจริงๆโปรโมชั่นจริงๆชุดสเกิร์ตก็ให้แบบนี้เลยนะครับทั้งหมดแล้วแต่ท่านไหนจะเลือกโปรโมชั่นแบบไหนนะจริงๆไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันทุกคันไม่เหมือนกันเลยนะครับใครอยากจะเซ็ตล้อเพิ่มก็อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้เอาแค่นี้นะครับที่เหลือภายในเดี๋ยวเราก็ไปเซ็ตแต่งกันเรื่องอื่นนะครับอาจจะเป็น โพม หก ดี ถูกใส่แน่นอนนะครับแต่ว่าอีกชิ้นหนึ่งนะครับด้านในมันจะมีแปะ ชุดที่เป็น scuff plate นะครับเดี๋ยวเรามาดู scuff plate กันหน่อยมันจะมี scuff plate ชิ้นที่แปะไว้บริเวณบันไดประตูนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ scuff plate เขาเหมือนมีไฟนะแต่มันไม่มีนะครับมันจะเป็นสีลักษณะของ สะท้อนแสงนะสีสะท้อนแสงสีแดงสะท้อนแสงสีขาวสะท้อนแสงเวลาที่มันตกกระทบไฟหน่อยมันก็จะเป็นประกายหน่อยนะครับอ่ะจะแปะไว้หมดเลยทั้งสี่บานประตูนะครับบริเวณบันไดประตูนะครับก็จะมีลักษณะ คือตัวโลโก้นะครับแล้วก็เป็นโลโก้ของคาโต้นะครับ เป็นอะคริลิกครับ นะ บริเวณพื้นผิวตรงนี้นะครับเราแปะไปเลยนะกันรอยได้เปิดประตูก็ดูสวยงามถ้าไหนไม่ชอบแปะก็ ยกเว้นได้เลยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเพิ่มพรม หก ดี คันนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ส่วนของเบ้ามือจริงๆใครอยากเพิ่มก็ได้แต่ไม่เพิ่มก็ได้นะเราจบแค่นี้ก็ได้นะ เบ้ามือมีทั้ง Kevlar มีทั้งดำด้านนะครับเพิ่มได้นะครับบริเวณเบ้ามือ เออเราพามาชมกันคร่าวๆสวยๆจริงๆแต่งบ่อยๆผมรีวิวบ่อยแล้วล่ะในช่องนะฮะในช่อง YouTube ด้วยนะครับ e m e r Sport เซตเนี้ยรีวิวบ่อยๆเลยนะครับก็มีหลายๆสีทำหลายๆสีให้แต่ว่าคันนี้ยกเคสมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าสมมุติเราแต่งแบบเนี้ยจริงๆเคสที่อยากได้ฟรีผมก็จัดให้นะครับก็เป็นลายคันไปว่าเราอยากได้ล้อแม็กเราอยากได้ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับอันนี้ทำให้นะครับ นะทำให้แบบนี้เลยเพราะแต่ละคันไม่เหมือนกันนะเอออย่างที่บอกนะฮะ ท่านไหนอยากให้รีวิวรุ่นไหนนะครับอยากดู ระบบไหนการทำงานของตัวรถระบบไหนที่ยังขาดเหลืออยู่ที่ท่านยังไม่รู้อยากให้ไปรีวิวรถรุ่นไหนก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนถ้าท่านไหนอยากจะติดต่อโดยตรงก็ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด หนึ่ง เก้า สาม แปด หก นะฮะอันนี้เบอร์อันเลยนะครับเบอร์ติดต่อตรงเลยนะครับอ่ะ คันนี้ก็ต้องบอกว่าน่าจะจบแค่นี้ไม่มีล้อหรอกไม่เปลี่ยนล้อเพราะว่า ทรงใช้งานสายครอบครัวอยากได้แบบแต่งรอบคันสวยๆนะครับก็จะจบแค่แบบประมาณนี้ที่เหลือก็จะมีแค่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอย่างการติดเบ้ามือเพิ่มนะครับกันสาดเพิ่มไปแล้วชุดฟิล์มเพิ่มไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็เติมพรมแค่นั้นแหละครับนะฮะแล้วก็พร้อมส่งมอบได้ละเคสนี้นะครับเคสนี้ฟรีนะผมย้ำก่อนเคสนี้ฟรีชุดแต่งรอบคันฟรีนะครับ เซ็ต ชุดแต่งรอบคันเนี่ยมันไม่ได้หมดเท่านี้ ผมมีหลายแบรนด์นะครับผมมีหลายแบรนด์ถ้าท่านไหนอยากได้ชุดแต่งแบบไหนก็ขอแบบมาได้ครับแล้วก็ที่เหลืออาจจะไปเลือกดูในช่องผมก็ได้นะครับว่าผมรีวิวชุดแต่งอะไรใส่ไว้บ้างนะครับมีเยอะมากๆคือที่เนี่ยรวมไว้ให้หมดเลยนะครับอ่ะก็เนี่ยแหละหนึ่งตัวอย่างที่แต่งบ่อยแล้วก็เห็นประจำนะครับผมกลัวทุกท่านเบื่อเหมือนกันเซตนี้ผมมารีวิวบ่อยเดี๋ยวจะหาเซตอื่นมารีวิวให้บ้างนะครับก็ กระแสนิยมนะครับชุดแต่งคาโต้นะครับ Emperor Sport ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะฮะอ่ะฝากไว้ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะคลิปต่อๆไปเดี๋ยวไว้มาชมกันใหม่ครับอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ